Bonjour. Parlez français avec avec ta femme, s'il te plaît.
Ouais. Pas de problème.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปโรงเรียนนะคะ อีกหนึ่งวันเนาะ ก็จะพยายามทำคลิปลงทุกวันนะคะ ก็เลยอัดแบบนี้แหละ ทีละเล็กละน้อยไปนะคะ มาจ้ะ นี่เป็นฮันนี่นะคะ
Il n'y a pas de, de, de lait, hein. You finish that one. Aujourd'hui, je vais aller à la Intermarché avec la bicyclette, le vélo,
Quoi?
pour acheter du lait, pour acheter du whatever you need to buy.
Orange. Orange aussi.
What?
มาได้จ้ะ กาแฟกับขนมปังง่ายๆมาเลยทอดไข่ไป ทอดไข่ไปกินจักสิกินอย่างพี่น้องตอนเช้านะ เขาว่าที่กินพวกแฮม พวกไส้กรอกอะ เออช่วงนี้ก็สิลดแบบข้าวลงจักหน่อย ว่านานแล้วแหละ แต่ก็ยังคือเก่า
What do you need? Qu'est-ce que tu veux? Intermarché. Fruits.
Je je veux concombre.
On a besoin.
Concombre.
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 Concombre. Concombre.
Concombre.
Et puis,
Et puis euh, carotte.
carotte. Petite ou grande?
Con. Je voudrais euh, aussi, euh, je, je voudrais aussi um, Pepsi, s'il te plaît.
Pepsi.
Petit Pepsi.
Petite Pepsi Light?
Zéro sucre.
Ouais, light.
บอกว่าสิลดน้ำหนักเมื่อกี้นี้นะอยากกินเป๊ปซี่พี่น้อง กินเลยตอนเช้านะคะมีโอกาส
En français, en français, oui, c'est Pepsi Light.
Pepsi Light aussi
Ouais,
aussi en Thaïlande.
ouais, non, mais normalement, on doit dire Pepsi euh, zéro calorie
D'accord.
en français.
Ouais.
Normalement, en français, on ne doit pas utiliser les mots anglais. En français,
Mhm.
on ne doit pas utiliser les mots anglais. Mais partout, tu as les mots anglais. Partout.
Comme ça.
Je sais pas euh, ici, mais beaucoup de, beaucoup de mots sont anglais.
Par exemple.
Normalement, quand on parle français, on parle français. Tout doit être en français.
D'accord.
La réalité, c'est pas vrai.
Par exemple, professeur, elle, dites-moi, pour le temps,
Hmm.
c'est pas anglais, hein? Parler comme ça. eight A M
A M, P M.
N P M
Voilà.
Elle,
Voilà.
elle parler avec moi en français, c'est c'est pas, pas c'est pas comme ça.
Hmm. Oui. A M, P M, ça c'est un bon exemple. Avant, on ne dit jamais, jamais.
Mhm. Ouais.
Mais maintenant, oui. Avant, on disait euh, quatre heures de l'après-midi.
Non, voilà, comme ça. Huit nuit, ouais, huit.
Si huit heures du matin,
Mhm. Huit heures le matin.
not euh, huit A M.
Ouais, c'est pas comme ça. C'est pas อยากจะแสนเรียนภาษาเนี่ย ตอนนี้ไอเรียนได้เก้าสิบหกชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน อาทิตย์หน้าก็จะไปสอบนะคะ วันนี้พี่เล็กขึ้นไปสอบก่อนเพื่อนนะคะ พี่เล็กพี่เล็กครบพี่เล็กได้เรียนทั้งหมดสี่ร้อยชั่วโมงเนาะ สี่ร้อยชั่วโมงก็สองร้อยชั่วโมงขึ้นไปสอบนะคะไอก็เรียนทั้งหมดสองร้อยใช่ไหมหนึ่งหนึ่งร้อยชั่วโมงไอก็ขึ้นไปสอบนะคะ อืม วันนี้พี่เล็กขึ้นสอบสู้ๆนะคะ เราต้องผ่านเนาะ ของไอนี่ถ้าสมมติสอบผ่านไอก็เรียนต่ออยู่นะคะไอก็จะเรียนต่อให้มันจบ เคยบอกว่า เอ สอง ก็เสียเงินเรียนเนาะ ก็อันนี้มันได้เรียนฟรีแล้วก็จะเรียนให้มันจบจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มพูด อนุบาลได้แล้วนะ เริ่มจะพูดถ้าเป็นบ้านเราก็ลองเริ่มจะเป็นอ่ามานีมานะแบบนี้นะ ตานั่นไปนาจับปูอย่างแบบนี้เริ่มเป็นประมาณนี้แล้ว แต่ก็บ่ได้เป็นแบบ ยังบ่ได้ขึ้นปหนึ่งอะนะโอ้ยขึ้นปหนึ่งอะแหละประมาณปนีมานะกอไก่ขอไข่ อืม แต่ยังบ่ขึ้นปสอง ยังบ่ขึ้นปสี่แบบนี้นะ ยังบ่มีวิชาสปชสปสสปชก อหยังกศ เยอะกลุ่มสร้างเสริมลักษณะนิสัยกศนบ่ อย่างแบบนี้นะก็คือแบบเบสิกทั่วไปแบบเนี้ย อืมก็เริ่มได้แน่แล้วแหละแต่ก็คือไอ้ว่าแหละไอ้ก็บ่ได้ว่าให้มัน สวยงามแต่ก็สื่อสารได้แน่จักหน่อยก็โอเคเนาะพี่น้องดีกว่าบ่เรียนดีกว่าอยู่ซื่อๆความรู้เป็นอย่างที่มีแล้วก็ดีแหละบ่ว่าสิเป็นภาษา อังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาไทยภาษาลาว นะคะอืม เพราะว่าถ้าเราพูดได้ก็ดีสำหรับตัวเราเพราะว่าวัยส่ำเรานี่ ก็ยังบ่ได้แก่เกินเรียนเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราอายุหลายอาจสิ เรียนได้อยู่แต่อาจจะเข้าใจยากก็เข้าใจเนาะแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับทุกคนเนาะมันอยู่ที่สมองของแต่ละคนถ้าถามว่าไออะ เรียนรู้ไปไวไหม เป็นบางเรื่องนะคะ อืมเรียนรู้ไปไวเหมือนแบบว่า เหมือน ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยไอไม่ได้พูดแบบสะสวยนะแต่ว่าไอรู้ความหมายเกือบหมดอย่างเงี้ยพี่น้องจ๋าเออ เหมือนแบบว่าภาษาฝรั่งเศสณปัจจุบันเคยบอกไอเรียนเก้าสิบหกชั่วโมงใช่ไหม เออ ไอน่ะ จะรู้ อ่าบางคำที่คุณครูพูด ตอบได้เป็นบางคำอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเลยเนาะทุกคนเนาะขนาดเราเรียน เออ เขาเรียกอะไรนะขนาดเราเรียนกอไก่ขอไข่เพื่อเราสิเรียนเก่งเพื่อเราสิ เก่งในการเขียนก็เกือบป สี่ ป ห้าพุ่นเนาะเออจัง จังได้แบบว่าเขียนเป็นประโยคได้อย่างแบบนี้นะ สมัยพ่อแม่อายนะพ่อแม่ของอายเนาะตอนนี้เพิ่นหกสามหกสี่ เรียนจบ ขั้นพื้นฐานกับป สี่แบบนี้เขาเก่งนะคิดว่าแต่ก่อนคน คนสมัยก่อนสมองเขาดีนะอายคิดว่านะเรียนแค่สี่ปีสามารถเขียนกอไก่ขอไข่แม่อายนี่สุดยอดเลยพ่ออายคือกันอันนี้บ่ได้อยากย่องแต่ว่าความจริงคือเขาเก่งของเขาอะเออแล้วก็คนปัจจุบันนี่ก็ ถ้าถามว่าเก่งบ่มันก็เก่งในแบบของเขาแบบนี้นะแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันใช้อายุในการเรียนเยอะขึ้นแบบนี้นะทุกคนมันก็ซึ่งมันแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเทคโนเทคโนโลยี การเรียนการศึกษานะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเนาะ คือเราเปรียบเทียบให้ฟังว่าสมัยพ่อแม่เขาเขาก็เก่งในแบบของเขาเพราะว่าขั้นต่ำป สี่เขาก็สามารถอ่านออกเขียน เขียนได้แล้วอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับเราสมัยคู่มือนี่ป สี่ยังแบบว่า ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่แต่ถามว่าเก่งไหมก็เป็นบางคนเนาะเพราะไอ้บอกว่าสมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะวันนี้พี่เล็กเอ้ยพี่ชนก็ ไปอบรมพลเมืองเป็นวันสุดท้ายเนาะส่วนตัวไอก็ยังไม่ได้อ่าข้อความจากออฟฟิศเลยว่าวันไหนอาจจะได้ไปอบรมซีวิกอะนะอืมกับพี่เล็กก็ยังไม่ได้คือกันนะคะเพราะว่าของไอนี่ มันคือตอนที่ไออ่าเขาถามนะว่าไอว่าภาษาได้บ่หรือว่ายังไม่นี้หรือว่าไอสิไปแบบ เอ่อไปแบบว่าไกด์ ภาษาอังกฤษแบบนี้นะ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีไกด์ภาษาอังกฤษไอก็เลยยังไม่ได้ไปนะคะ อบรมสี่วันแล้วหลังจากนั้นเนาะ เรื่อง เอ สอง นี่จังว่ากันพี่น้องมันเป็น step step ไปนะคะ ปีนี้ก็คือทุ่มเทให้เจ้าของเต็มที่ว่าว่าเฮ็ดหยังให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณกำลังใจเนาะทั้งคนเข้าใจและก็บ่เข้าใจ มีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินหรือว่าอย่างแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเข้าใจนะ หลายคนหลายความคิด หลายความต่างเนาะ ร้อยพ่อพันแม่เฮาสิให้เขาฮักเฮาหมดก็บ่ได้เฮาสิให้เขาซังเฮาหมดก็บ่ได้นะคะ ไอ้เป็นอายจังใดก็เป็นจังนั้นนะ เออ นั่นแหละค่ะ ด้วยเคยบอกแล้วบางเทื่อกะคนเฮามันก็มีสองจิตสองใจสามจิตสามใจหยังก็ว่าไป บางเทื่อกะอยากเฮ็ดงานแน่ บางเทื่อก็บ่อยากเฮ็ดมื้อนี้เว้าจั่งหนึ่ง มื้ออื่นเฮาก็อาจสิเปลี่ยนใจก็ได้ ซึ่งมันก็เป็น เอ่อเขาเรียกอะไร มันก็เป็นความต้องการของเราอย่างแบบนี้นะบาสิว่าบางคนบ่เข้าใจเป็นทำไมต้องพูดกลับกันกับคำอย่างนี้ วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่งวันหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งทุกคนจ๋า มื้อนี้เขาว่าแบบนี้ มื้ออื่นเขาก็อาจจะว่าอย่างอื่นก็ได้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทุกอย่างนะทุกคน แม้แต่ใจเขาเองยังเปลี่ยนแปลงเลย และนับภาษาอะไรกับคำว่าถ้าถามว่าจำคำพูดตัวเองได้ไหมจำได้นะคะเพราะสิ่งที่เราพูดคือสิ่งที่เราต้องการนะคะแต่วันหนึ่งเออเราไม่ต้องการแล้ว เราก็เปลี่ยนคำได้ ซึ่งมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอาหารเช้า เก็บอันนี้แล้วก็ ไปอ่าสตาร์ทรถวันนี้หนึ่งองศานะคะทุกคน Où tu vas?
Je vais démarrer la voiture
Pour?
pour que ma femme puisse aller à l'école.
Ah ouais, d'accord.
Elle va à l'école.
โอเค merci beaucoup ค่ะเป็นไงไปสตาร์ทรถมื้อนี้ หนาวเด้อพี่น้อง บรรยากาศ เบิ่งนี่ขาวพูนเลย เบิ่งเอา ตอนตอนนี้หนึ่งองศานะคะ เดือน มีนาแล้วก็ยังแบบ หนาวอยู่พี่น้องเลย แต่ว่าตอนกลางเว็นฮ้อนจ้ะสิบเอ็ดองศาใครอยู่ พี่น้อง รถเป็นน้ำแข็ง ใช้ระยะเวลาในการละลายน้ำแข็งก่อนไปนะคะ อือหือ เบิ่งน้ำแข็งผู้ อันนี้เป็นน้ำแข็ง โอ้ ไปค่ะทุกคนไปโรงเรียนกัน พักเบรกนะคะทุกคน มากินกาแฟอีกแล้ว ช่วงนี้มีจะกินกาแฟนี่ห้าสิบเซนต์ก็ประมาณเกือบยี่สิบบาทนะคะ เป็นเครื่องหยอดเหรียญเนาะ มา กินกาแฟกับไอจ้ะ แก้วที่สองของวัน อยู่นี่ยาย <laughs> Bonjour, ça va?
Ça va. Donne-moi ton sac, tes affaires.
It's uh roux, hein? Roux, roux. Ok.
Oh my God, very lourd.
Lourd.
Qu'est-ce que tu transportes?
Je
Gold?
oui. Go l'argent comme ça. Beaucoup l'argent.
Beaucoup d'argent.
Ouais.
Comment va ta belle-sœur, elle a fait son, son examen?
Qu'est-ce que tu fais aujourd'hui?
Zéro. J'ai été à Intermarché, j'ai acheté des pommes.
Oui, oui, Lady Pink.
Non,
Non?
non, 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 des...
C'est qu'est-ce que ça?
C'est ce que tu avais pris au début.
D'accord. Et c'est bon ou c'est pas bon? Juste, tu sais?
Euh, Oui, ben, tu m'avais, tu, tu les as mangées, donc je pense qu'elles étaient bonnes, hein.
Non? Tu, tu ne sais pas? Ok. Mais maintenant, c'est possible pour toi préparer, prépare un bon café
Oui,
pour
voilà, bon café, bon café,
ta femme, pour ta femme, s'il te plaît.
voilà, bon café. J'ai pris des, pour toi,
Saumon, toi, tu étais pour moi?
oui, des,
Oui, aussi la dix.
des radis, radis,
Oh! Eh, la dix, eh?
concombres,
Cucum?
concombres,
Hmm, d'accord.
concombres, et puis, et des carottes,
Oh, et depuis des carottes.
et des carottes, des carottes.
Petit carottes ou normal?
Non, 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 normal,
Normal?
carottes normales.
D'accord. Wow, merci.
Non, non.
Merci, Jean. Tu es beau.
Voilà un bon café.
Tu prends, euh, tu prends, euh, tu pries, oh, tu prends, tu pries le, la vélo?
J'ai pris le vélo,
Deux, d'accord.
mais je suis fatigué.
C'est, c'est pas fatigué?
Si.
Fatigué maintenant?
Un, un peu, un peu,
Et al- alors,
un peu. Ah, du Coca-Cola lait comme ça.
je, oh, je voudrais euh, le poser, le poser.
Ouais.
Ok.
Non, ou, euh, ou sortir un peu avec toi.
Comment? Euh, combien? C'est un, un heure? Un heure? C'est quoi one hour? How about
Hein, une heure.
what? Un, un heure? Un heure?
Une heure.
Un heure?
Reposer?
Hmm? Non?
Non, ça va, je suis déjà reposé.
Non.
Je suis rentré, il était trois heures.
เรียนมา แล้วนะคะ มากินของแซ่บๆ มาม่าจ้า มาม่ากับผักปลอดสารพิษของเราที่เราไปเก็บมาบ่ใส่มะเขือเลยเด้อจ้ะโรยด้วยหอมบ่ใส่มะเผ็ดผงบ่พิษไปพี่น้องสิว่าบ่ใส่มะเผ็ดก็คือเต็มไปด้วยมะเผ็ดกะปิอยู่นี่เขาขายแบบนี้เลยจ้ะเขาใส่กล่องแล้วก็ใส่ถุงด้วย หรือว่าน้องจะกินเหม็นเหรอ หรือว่าเพื่อแพ็กเกจที่แบบว่าแข็งแกร่งมาจ้ะจัดคะน้าพี่ไอริสบอกว่าคะน้าเนย อืม ห่อเดียวเลยจ้ะถ้าบ้านเฮาก็เป็นห่อละเจ็ดบาทอันนี้ขึ้นราคาเลยยังเนาะ อยู่นี่ราคาหนึ่งจุดห้ายูโรจ้ะหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดห้า อืม หอม อืม เอาไปผัดน้ำมันหอยคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง ผักตัวนี้ไหม ขนาดจิ้มกะปิยังแซ่บเลย มีอยู่อย่างเดียว บ่แซ่บพร้อมได้ <laughs> ยี่ห้อนี้ ไทยแดนเซอร์ไทยดองเซ น้ำจิ้มสุกี้จ้ะจืดจืดเหมาะสำหรับเอ่อเข้ากับบลูเนาะ อืม เทน้ำจิ้มสุกี้ลงปุ๊บหายเลย ความเป็นมาม่าของอายหายเลย หมูเหลือ แบบ เฮ้ย กูเหมือนนี่เด้อ หน่วยเดียวก็ส้มหน่วยเดียว มาเผ็ดนะอายนะ จานใหญ่ๆเลย อืม มา เซลลารี่ฝรั่ง สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆได้จะเดินสิพยายามอัดคลิปคู่มือจ้ะ เอาแบบเล็กๆผสมหน่อยก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งไปในหนึ่งวันเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ